วันนี้วันที่ 15 สิงหาคม 2567 นะคะทุกคน เวลา 7:30 แม่รินก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วค่ะ ตามสามีมา พอดีสามีมา เอากล้องวิดีโอของแกแม่รินก็เลยตามแกเข้ามาด้วย ก็ขึ้นมาอยู่บนป่าเห็ดบนบ้านบนภูเขานะคะทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถมาเหมือนเขาจอดนะช่วงนี้ ฝนตกเมื่อคืนกับเมื่อคืนวานค่ะ คนก็เลยจะเข้าป่าเห็ดกันเนาะสามีบอกว่าเธอไม่ไปดูเห็ดเหรอก็เลย อ่ะมาก็มาตามแกมาด้วย นี่มาเจอเห็ด จริงๆแล้วเห็ดอย่างอื่นนะเห็ดผึ้งหวานมันยังไม่เกิดเลยนะ แต่ว่ามาเจอเห็ด มันปูดอกหนึ่งนะเก็บหน่อยสิ รู้สึกเหมือนมีคนมาเก็บเห็ดเลย รถเมื่อกี้ สวยนะ ดอกเดียว สองดอกนี่เล็กๆค่ะแต่ไม่เอานะมันเล็กเกิน อากาศเย็น เย็นสบายค่ะเมื่อกี้อุณหภูมิในรถนะ13 องศานะ โอ้ ก็จะไปเดินต่อค่ะทุกคน โหมันเปียกเนาะ แต่ว่าเห็ดที่นี่ขาเล็กแล้วค่ะนี่ เปียกเปียก โดนฝน เห็ดโดนฝนก็เปียกนะคะ อย่างว่าแหละเนาะมันเริ่มไอ้นี่แล้วมันก็ขามันเล็กแล้ว มันโตแล้วไงดอกมันบานแล้ว นี่ ด้วย นี่3 ดอก4 ดอก โอ้ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยว วางอันนี้ถุง วางนี่ก่อนนะ เก็บตรงนี้ด้วย มีไม่เยอะแต่ว่า ก็พอได้เก็บสะสมไปเรื่อยๆค่ะ เห็ดอื่นยังไม่ขึ้นนะแม้แต่เห็ด เมาก็ยังไม่เห็นเลยค่ะ น่าจะนี่แหละ อีกวันสองวันเนาะ มันถึงจะขึ้น แต่ว่าเขาบอกว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหนาว ฝนจะตกค่ะพรุ่งนี้โอ้นี่ทุกคน เดี๋ยวมาเรียนใส่ถุงเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปตักหาที่บ้าน นี่ก็เก็บมาบ้างแล้วค่ะรายทางมาได้มากำนึง โอ้โอ้ทุกคนเยอะอยู่นะ ตรงนี้ด้วย เยอะอยู่เยอะอยู่นะคะ โอ้ยมันเริ่มมันนั่นละ สีมันซีดแล้วค่ะเห็ดมันเริ่มแก่แล้ว โดนน้ำด้วยเนาะ มันเลยไม่ค่อยสวย แต่ขามันยังโอเคอยู่นะ ขามันยังแน่นอยู่ค่ะ มันเปียก <laughs> เห็ดเปียก ตรงนี้ก็ได้กำหนึ่งอยู่ค่ะทุกคน อุ้ยตรงนี้ดอกหนึ่ง โห ได้โอเคแล้วนะ นี่เห็ดไม่ค่อยสวยเลย เห็ดช้ำ โห ตรงนี้ด้วย นี่ ก็ยังโอเคอยู่นะที่มีเห็ดให้เก็บค่ะนี่ ตรงนี้เหลืองสวยอยู่นะ สี่ดอก <laughs> ในหนึ่งกอ หมดละ เมื่อกี้ แม่รินมัวแต่นั่งเก็บเห็ดอยู่ค่ะ ก้มเก็บเห็ดอยู่เนาะแล้วไม่ได้ดู พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีเห็นมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาเดินหลบไปข้างบนแล้วค่ะ เขาน่าจะเดินมาพอดีแล้วก็เห็นมะรินกำลังเก็บอยู่เนาะ เขาก็เลยเลี่ยงไปทางอื่น นั่น เวลาเจอคนในป่านี่เราจะค่อนข้างเสียวๆนะคะทุกคน โชคดีไปที่คนที่นี่เขาจะ ถ้าเขาเจอกันเนี่ยเขาจะไม่ทัก ในป่าเนี่ยเขาจะไม่ทักนะคะเขาก็จะเป็นไปได้เขาก็จะเลี่ยง <coughs> หลบไปที่อื่นเนาะ สามีมะรินก็ยังไม่ได้มาเลยค่ะตอนนี้ เดินวนไปวนมาก็มาเจอเห็ดอีกแล้วค่ะนี่ <coughs> เห็ดมันช้ำหมดแล้วมันโดนฝน นี่น่าจะเป็นทางกวางเดินไหม ทางกวางหรือ ใครเดินไปก็ไม่รู้ค่ะ หรือว่าเราเดินเองก็ไม่รู้เมื่อเช้า เดินวนไปวนมาอยู่เนี่ย คนเดียว เห็ดมันก็ มีพอได้เก็บอยู่นะคะทุกคน ไปเราก็จะเดินเลาะบริเวณนี้อีกนิดนึงค่ะ เลาะไปเลาะมา Andiamo lui nella momento. Lui nella.
Sull'Alpe sopra, no?
No, sopra non penso troppo presto. Sicuro lui nella che questi funghi, no? เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนที่ไปนะคะทุกคน เปลี่ยนที่เดินไปดีกว่าค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้นะ ชุ่มชื่นดีมากเลยนี่ บรรยากาศในป่า แล้วมะลินก็จะมาสรุปเห็ดสำหรับวันนี้นะคะทุกคนนี่ หลังจากเดินมา1 ชั่วโมงนะได้เห็ดมาประมาณ1ถ้วยนี่แหละก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ยังไม่ได้ตัดขาด้วยค่อยไปตัดขาที่บ้านค่ะ เห็ดขาอวบๆขาใหญ่ๆสั้นๆเตี้ยๆนะ อย่างดอกนี้ขาใหญ่มากเลย เดี๋ยวไปแกงใส่ฟักทอง ยอดฟักทองค่ะ ที่บ้านมียอดฟักทอง ไปแกงใส่ยอดฟักทองค่ะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ